สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในวันนี้ เราจะมาเรียน ในเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิต กับสิ่งไม่มีชีวิต เรามาทบทวนเนื้อหา ของเก่าที่เราได้เรียนไปแล้ว ในเรื่องแรก เราได้เรียนเรื่องของ การปรับตัวของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทุกชนิด จะมีการปรับตัวเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะมีขนาดเล็ก มาก อย่างเช่น แบคทีเรีย จุลินทรีย์หรือแม้แต่ไวรัส และที่สำคัญตอนนี้ก็คือไวรัสโคโรนา นักเรียนครับ ตอนแรกเชื้อไวรัสโคโรนามีแค่สายพันธุ์เดียว ก็คือสายพันธุ์อู่ฮั่นที่มาจากประเทศจีนใช่ไหมครับ แล้วพอถึงตอนนี้1 ปีกว่าๆ ตัวเชื้อไวรัสโคโรนานี้มันมีการกลายพันธุ์ เห็นไหมครับฉะนั้นการกลายพันธุ์ก็คือการปรับตัว จากเดิมมีแค่หนึ่งสายพันธุ์คือสายพันธุ์อู่ฮั่นแต่ตอนนี้ สายพันธุ์อินเดีย ที่กำลังระบาดในประเทศไทยเนี่ย สายพันธุ์อังกฤษ ที่ระบาดเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้สายพันธุ์อินเดียเริ่มจะมาแซงแล้ว 3 สายพันธุ์ แอฟริกาใต้ ที่รุนแรงมากๆแต่ยังระบาดน้อยอยู่และ 4 สายพันธุ์ของจีนก็คือสายพันธุ์อู่ฮั่น แต่ตอนนี้ล่าสุดมีสายพันธุ์ที่ 5 อีกแล้ว เห็นไหมครับ แม้แต่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากที่เรามองไม่เห็นยังมีการปรับตัวเลย ส่วน พืช สัตว์ ก็มีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับแหล่งที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็น พืชที่อยู่ในป่าชายเลน พืชที่อยู่ใน ทะเลทราย พืชที่ อยู่ในน้ำก็มีการปรับตัว ส่วนสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลทราย สัตว์ที่อยู่ในขั้วโลก ก็มีการปรับตัวเหมือนกันนะครับรวมทั้งสัตว์ที่อยู่ในน้ำด้วย และสุดท้ายคือ ตัวเราเองตัวเราก็ต้องมีการปรับตัวใช่ไหมครับเช่นจากเดิมเนี่ยเราไม่เคยใส่แมส เราไม่เคยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เลย เราได้ไปเที่ยวทุกที่ แต่ตอนนี้ ต้องเรียนออนไลน์ ไม่ได้ไปไหนเลย ครับอยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยนี่ก็คือเป็นการปรับตัว เหมือนกันนะครับ ในหัวข้อนี้ ในเรื่องของสิ่งมีชีวิต กับสิ่งแวดล้อมมันจะมีสองข้อใหญ่ๆก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ที่เราได้เรียนไปแล้วเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของการกินกันเป็นอาหาร หรือที่เราเรียกว่าโซ่อาหารนั่นเอง ใช่ไหมครับก็คือการกินต่อกันเป็นทอดๆโดยเริ่มต้นจากผู้ผลิต ก็คือพืช ตามด้วยผู้บริโภคพืช แล้วก็ตามด้วยผู้บริโภคเนื้อ ถัดไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดที่ผู้บริโภคลำดับสุดท้าย หรือที่เรียกว่าผู้บริโภคลำดับสูงสุดนั่นเอง แต่ ยังมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในรูปแบบอื่นๆอีกที่ครูจะ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพราะว่า ในการสอบ ไม่ว่าจะเป็นสอบทีเด็ดสอบนานาชาติหรือสอบเข้าม.1 เขาจะมีข้อสอบที่ ลึกนะครับฉะนั้นเขาจะไม่พูดถึงแค่ความสัมพันธ์ในเรื่องของการกินต่อกันเป็นทอดๆเพียงอย่างเดียวเขาจะพูดถึงอย่างอื่นด้วย รวมทั้งจากที่นักเรียนตอบคำถามในแบบฝึกหัด ก็พบว่า มีนักเรียนบางคนก็ได้ ตอบคำถามในเรื่องของ ภาวะ พึ่งพากัน ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันแสดงว่านักเรียนบางคนมีความรู้พื้นฐาน เยอะพอสมควรนะครับส่วนคนที่ไม่มีวันนี้ครูจะเพิ่มเติม นะครับ ซึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนอกจากมีความสัมพันธ์ในด้านของการกินกันเป็นอาหารแล้วยังมีความสัมพันธ์แบบเป็นที่อยู่อาศัย หรือ เลี้ยงดูลูกอ่อน ใช่ไหมครับอย่างพ่อนกกับลูกนกอย่างนี้ใช่ไหมครับที่อยู่ที่สร้างรังอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ยดังนั้นพ่อนกกับลูกนกก็มีความสัมพันธ์ในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกอ่อน แต่ นก ก็สร้างรังอยู่บนต้นไม้ที่เป็นแหล่งที่อยู่ นะครับอย่างในภาพนี้ก็เป็นภาพของผีเสื้อที่กำลังอยู่บนดอกไม้ ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตก็คือผีเสื้อ กับอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตก็คือดอกไม้ รวมทั้งในภาพนี้เป็นภาพของปลาการ์ตูนหรือปลานิโมใช่ไหมครับกับตัวดอกไม้ทะเลที่เราเรียกว่า Sea Anemone นั่นเอง ในรูปแบบของความสัมพันธ์นี้ จะมีสัญลักษณ์อยู่ทั้งหมด3สัญลักษณ์ นักเรียนจำไว้นะครับ3สัญลักษณ์นี้ ก็คือบวก ถ้าเป็นบวกแสดงว่าสิ่งมีชีวิตนั้นได้ประโยชน์ หรือได้อาหาร ส่วนถ้าเป็นเครื่องหมายลบ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตนั้น เสียประโยชน์หรือตาย ส่วนศูนย์ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตนั้น ไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์ ซึ่ง ความสัมพันธ์นี้มีทั้งหมด7รูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความสัมพันธ์แต่ละรูปแบบมีลักษณะเป็นอย่างไร และมีสัญลักษณ์แบบไหน นะครับ ในความสัมพันธ์อันที่หนึ่งก็คือความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน สัญลักษณ์ก็คือบวกบวก แสดงว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ แต่ ตรงนี้ครับ แต่แยก กันไม่ได้ ต้องอยู่ร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่นในภาพนี้ก็คือตัวแบคทีเรีย ที่ชื่อว่าโพรโตซัว นะครับเนี่ยตัวสีดำๆที่ครูชี้นะครับอยู่ในลำไส้ของปลวก นะครับตัวเป็นเส้นๆนี่คือลำไส้ใช่ไหมครับส่วนตัวในลำไส้ของปลวกเนี่ยก็จะมีแบคทีเรียเหมือนกับคนในลำไส้ของคนก็จะมีแบคทีเรียเหมือนกัน นะครับดังนั้นตัวโปรโตซัวก็เป็นสิ่งมีชีวิตปลวกก็เป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งปลวกแน่นอนอาหารของปลวกคือ ไม้ใช่ไหมครับ เวลาปลวกกัดไม้ ไม้ก็จะอยู่ในลำไส้ของปลวกจากนั้นตัวโปรโตซัวนี่แหละจะเป็นตัวย่อยไม้ให้กลายเป็นอาหาร แก่ปลวก นั้นปลวกก็จะได้อาหารใช่ไหมครับเจริญเติบโตส่วนตัวโปรโตซัวนี้ก็มีชีวิตได้ โดยอาศัยอยู่ในลำไส้ของปลวก ฉะนั้นได้ประโยชน์ทั้งคู่ ส่วนภาพที่สองที่เราเรียกว่าไลเคน ซึ่งไลเคน ก็เป็นสิ่งมีชีวิตสองชนิด ที่อยู่ด้วยกัน ก็คือรา กับสาหร่าย ฉะนั้นสองอันนี้มีความสัมพันธ์กันยังไง ตัวเชื้อรา มีความชื้น ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ชื้นสาหร่ายก็จะตัวราก็จะขึ้น ฉะนั้นราสามารถ หาความชื้นได้ ซึ่งความชื้นนี้สาหร่าย ก็จะเอาไปใช้ในการสร้างอาหาร พอสาหร่ายสร้างอาหารเสร็จ ก็คือแป้งฉะนั้นแป้งก็เป็นอาหารของราต่อไป ดังนั้นจะเห็นว่าราได้แป้งจากสาหร่าย ส่วนสาหร่ายได้น้ำจากราเห็นไหมครับได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่และต้องอยู่ด้วยกัน ต่อไป มาดูอีก ตัวแบคทีเรียที่ชื่อว่าไรโซเบียมที่อยู่ในปมรากของพืชตระกูลถั่ว ที่จะเป็นเหมือนกับเป็น ตุ่มๆนะครับสีดำๆที่ครูชี้อันนี้คือตัว แบคทีเรียที่ชื่อว่าไรโซเบียม ที่มีความสามารถในการดึงเอาก๊าซไนโตรเจน ที่อยู่ในอากาศของเราลงสู่พื้นดิน ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่า ในอากาศของเราเนี่ยที่เราชอบพูดถึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สออกซิเจน ซึ่งแก๊ส2ตัวนี้ ถ้าเราดูปริมาณที่อยู่ในอากาศนี้ น้อยมากประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์เองแต่แก๊สไนโตรเจน มีเยอะตั้ง70กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วแก๊สตัวนี้แหละเป็นอาหารที่สำคัญ ให้กับพืช งั้นธาตุอาหารหลักของพืชจะมีอยู่3ตัวคือตัว N ก็คือไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส และ K โพแทสเซียม งั้น3ตัวนี้ NPK คือธาตุอาหารหลักของพืชและหนึ่งในนั้นอยู่ในอากาศก็คือไนโตรเจน และตัวแบคทีเรียที่ชื่อว่าไรโซเบียมนี่แหละเป็นตัวที่ดึงเอา ก๊าซไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศลงสู่ดินได้ ดังนั้นต้นถั่วก็จะได้อาหารจากแบคทีเรียไรโซเบียม ส่วนตัวแบคทีเรียไรโซเบียม ก็ใช้ถั่วเป็นที่อยู่อาศัย ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ ส่วนต่อไซกับลูกไซ ตัวต่อไซตัวนี้ครับก็อาศัยลูกไซเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยเห็นไหมครับส่วน ลูกไซก็ได้ตัวต่อเนี่ยเป็นตัว แพร่พันธุ์กระจายพันธุ์ นะครับ ต่อไปอันนี้ ได้ประโยชน์ร่วมกัน สัญลักษณ์บวกบวกเหมือนกับเมื่อกี้ เหมือนกับพึ่งพากันแต่ว่า ดูตรงนี้ครับสีเหลืองๆคือไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ต่างคนต่างอยู่แต่เมื่อใดที่หิว ก็จะมาอยู่ด้วยกันนะครับอย่างเช่น ภาพนี้มดดำกับเพี้ยอ่อน งั้นตัวเพี้ยอ่อนเนี่ย ก็จะดูด เอาน้ำเลี้ยงที่อยู่บนยอดของต้นไม้ ทำให้กลายเป็นน้ำตาล แล้วก็ กลายเป็นอาหารของมดดำ เพราะมดชอบกินน้ำตาลใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้ว เพี้ยได้ประโยชน์อะไรจากมดดำ มดดำก็เป็น ตัวคุ้มครองให้กับเพี้ย เพื่อไม่ให้เพี้ยเนี่ยได้รับอันตราย นะครับ ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ส่วนอีกฝั่ง นกกับจระเข้ จากภาพจระเข้อ้าปากไม่ใช่ว่าจะกินนกนะครับอ้าปากเพื่อให้นกนี้กินเศษอาหารที่ติดอยู่ตาม ฟัน งั้นนกก็ได้อาหาร นะครับส่วนจระเข้ก็ได้ประโยชน์ก็คือ เมื่อนกทำความสะอาดปากแล้ว ก็ไม่ทำให้เกิดความรำคาญนะครับ เหมือนของเราเนี่ยเวลากินอาหารแล้วมีเศษอาหารติดฟันเราก็ต้องใช้ไม้จิ้มฟันแคะใช่ไหมครับถ้าไม่แคะมันก็รู้สึกรำคาญ ต่อไป นกเอี้ยง ที่อยู่บนหลังควาย หรือนกที่อยู่บนแรดนะครับเหตุผลเดียวกันก็คือนกก็จะกินแมลงที่เกาะอยู่ตรง ควายหรือว่าแรดนะครับ ฉะนั้น ตัวนกก็ได้แมลงเป็นอาหาร ส่วนควายก็ได้ประโยชน์จากนกก็คือ แมลงเนี่ยสร้างความรำคาญใช่ไหมครับเมื่อไม่มีแมลงแล้วตัวควายกับตัวแรดก็จะสบาย แมลงกับดอกไม้ ได้ประโยชน์ยังไงนักเรียนคงจะรู้แล้วว่าตัวแมลงเนี่ยก็จะกินน้ำหวาน ที่อยู่ตามดอกไม้ แล้วขณะที่กินแมลงเนี่ยตัวเกสรตัวผู้ หรือที่เรียกว่าละอองเรณูเนี่ยมันก็จะไปติดอยู่ตามปากตามขาของแมลงเมื่อแมลงบินไปหาดอกอื่นๆตัวละอองเรณูมันก็จะไปเกาะอยู่ตาม เกสรตัวเมีย ทำให้เกิดการปฏิสนธิ ต่อไปครับตัวกะปิกับมดแดง ทดสอบ ตัวกะปิกับมดแดงนี้ก็ได้ประโยชน์ด้วยกันก็คือตัว กะปิก็หาอาหารให้กับมดแดงแล้วก็มดแดงก็จะเป็นตัวคุ้มครองให้กับกะปิ นะครับคล้ายๆกับเพี้ยอ่อนกับมดดำ ต่อไป ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอีกแต่ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดก็คือปูเสฉวน กับดอกไม้ทะเล นะครับดอกไม้ทะเลเนี่ยก็จะเกาะอยู่ตรงเปลือกหอยใช่ไหมครับแล้วปูเสฉวนก็อยู่ในเปลือกหอยเนี่ยทำให้เมื่อเวลาเคลื่อนที่ตัวปูเสฉวนก็จะทำให้มีการเคลื่อนที่โดยที่ดอกไม้ทะเลก็อาศัยไปด้วย